แต่เอ๊ะ ทำไมโหลดช้าจริงๆเลย โอเคเดี๋ยวเราไม่ได้มาครับเช่นเดิมนะคะ part ที่สองโอเค โอเคบ้านเราอยู่นี่อ้า เด็กอีกละฝนตกหรือเปล่า ทุกคนเห็นเนาะ เออเดี๋ยวมองไม่เห็นหรือเปล่า กำลังเช้าปะ เอากำลังเช้านะคะขอโทษทีดูไม่ออก เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเล่นนะคะโอเคเริ่มแรกเห็นไหมบันไดด้าน ด้านขวามือทางขึ้นบันไดเราจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะโอเคแล้วก็วางต่อมาอย่างนี้ค่ะ อ่าอย่างนี้แล้ว เราก็วางต่อเรื่อยๆมาทางนี้ เพื่อให้ความสมดุลกับหลังคานะคะ ถ้ามีอันไหนไม่ตรงประเด็นกันก็ขออภัยเพราะว่า อาจจะไม่ตรงกันอยู่ประมาณครึ่งนี้ก็ได้นะคะขออภัยด้วย ถ้าไม่สวยตรงไหนก็ ขออภัยนะคะ เออเออ แหลกอีกแล้วเลย ชอบแหลกนะคะ น่ารำคาญมาก คือหนูไม่ชอบเลยอะแบบเนี้ย ตรงนี้มันจะไม่เท่ากันกับคนไอ้นี้ใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะเราก็ขึ้นมาอย่างนี้เลย วางงี้เขาสังเกตได้ไหมคะเนี่ย หรือว่าคุณจะทำให้เท่ากันอย่างนี้เลยก็ได้เอ๊ะเดี๋ยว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  มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนนะคะแป๊บนึงกำลัง ใช้คิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ เล่นมุกนี้เล่นมุกนี้นะ เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน อ่าอ่า มาอย่างนี้เองนะคะเมื่อกี้เหอเหอไปกดอะไรสักอย่างนั่นแหละ เผลอไปสร้างไงสั่งอ่าแล้วก็อย่างนี้เลย อย่างนี้นะคะทุกคนพอสังเกตได้เนาะ อ่าโอเคสร้างไปเรื่อยๆเลยค่ะค่ะ ถ้าเป็นคนจริงคงจะต้อง ขออภัยนะคะเสียงลดหน่อยเพราะว่าเคสข้างนอก ถ้าสมมติว่าเป็นคนจริงคงจะเปียกไปตั้งนานแล้วเนาะ เออไหมคะก็ต้องเปียกสิได้ ถ้ามันไม่เปียกก็สุดยอด ทุกคนได้ยินเสียงหนูไหม โอเคก็จะติดตรงนี้อ่าโอเค ตรงนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะไม่วางตรงนี้ก็ได้เออไม่วางดีกว่าสวยดีอย่างนี้แหละ อย่าง <laughs> นี้นะคะ พอได้อย่างนี้ปั๊บเหลือแต่ตรงนี้ ขออภัยด้วยนะคะถ้ามีเสียงรถเสียงอะไรมากวนใจทุกคน หรือ ที่เรากำลังสร้างอยู่ก็ขออภัย โอเคนี้เรียบร้อยปั๊บนะคะ มาด้านนี้เลย มาเดิมค่ะทำตามหนูเลย ส่วนใครจะตกแต่งอะไรก็ไม่ต้องตามหนูทุกอย่างนะคะเดี๋ยวเราจะทำ part ที่สามโดยการตกแต่งอันนี้ part ที่สี่ทำกระจกทำบันไดทำไฟอะไรให้เรียบร้อยกันนะเอ้ยเรียบร้อยก่อนนะคะเมื่อกี้เผลอออกเสียงผิดอะเป็นคนใต้แล้วกัน แป๊บนึงขออภัยนะ นี่ค่ะ <laughs> ขออภัยเลยค่ะยายหนูมา โอเค ตรงนี้แล้วก็ต่อไปอะไรเดี๋ยว คิดก่อนคิดก่อนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะผิดพลาดตรงนี้อ่าตรงนี้ไม่ต้องคิดไม่ต้องเลยนะคะ ต่อตรงนี้เลย ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยเซียนเรื่องการสร้างบ้าน อ๋อดอกเล่นเซียนที่สุดเลยค่ะใน Minecraft แล้วก็เหลือตรงนี้เนาะ จะทำไงเดี๋ยว ให้ทุกคนวางบล็อกแบบบล็อกแบนอะอย่างเงี้ย วางจนถึงนี่ วางจนถึงนี่อะค่ะ โอเคยังทุกคนว้า เช้าได้สักทีเนาะ <laughs> ก็จะเหลือตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็ยากอยู่ กลัวผู้ชมจะงงเนาะ โอเค มันก็จะเหลือขั้นบันไดขั้นนี้ขั้นนี้นะคะ ก็ให้น้องๆ ขออภัยนะคะ ตรงนี้ผิดอีกละ ต้องให้ตรงนี้ เอาให้ให้น้องๆอ่ะ วางดีไว้อย่างนี้ได้ไหม บล็อกแบนอย่างนี้เลย บล็อกแบนวางราบอย่างนี้ต่อครั้งที่สองนะคะ ราบนี้ ให้มันติดกับตรงเนี้ย ทำไงก็ได้ ให้มันเลยตรงนี้เลยกันโอเค จะได้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เพื่อความชัวร์นะคะ จะได้ไม่ต้องมีอะไรเข้าไปง่าย ขอปิดบล็อกไม้ใหญ่นะ มาเป็นรูป แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค อย่างนี้นะ อันนี้เราก็ได้สภาพแบบนี้ สภาพบ้าน ถ้าเละก็ขออภัยนะคะ ตรงหลังคาหนูไม่ค่อยเซียน ก็ถ้าสมมติใครจะไม่ทำตามก็ แล้วแต่ดูไป แล้วก็วางบล็อกไม้ทับไม้แบนเลยนะ ไม่ได้แบนอย่างที่ทุกคนคิด แบนนิดนึงแล้วกัน พูดสั้นๆ ไม่สั้นขนาดนั้นเนาะ โอเค ทุกคนก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีรูนิดนึง ให้น้องเอาบล็อกไม้เป็นรูปทำทับอย่างนี้เลย ทับอย่างนี้ด้านนี้นะคะ มันก็เป็นอย่างนี้ ถ้าน้องได้อย่างนี้ปั๊บ เห็นบล็อกแบบแบนๆไหม ให้น้องทับแล้วก็ทุบนี้ออก แล้วแต่ใครจะทุบก็ได้แต่หนูทุบดีกว่า โอเค แล้วก็ เสร็จแล้วจ้า หลังคาไม่สวยก็ขออภัย เพราะไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้ขี้เหร่นะ ก็จะได้อย่างนี้ บ้านสุดสวยไม่เห็นสวยเลยวะ พอได้ใช่ไหมต่อเติมระเบียงไปนิดหนึ่งแล้วกัน ห้องนอนนะ พอได้ใช่ไหมคะ ให้น้องบล็อกวางไว้หนึ่ง สอง สาม สี่บล็อกพอ แล้วตรงนี้อีกสาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค อย่างนี้ <laughs> ขออภัยนะคะ ขออยู่